สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง One Dream เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ Dream จะมาพูดในหัวข้อเรื่องแรงบันดาลใจนะคะ Dream คิดว่านะคะหลายๆคนคงมีแรงบันดาลใจเป็นของตัวเองนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะฮึดสู้ผลักดันที่จะทำอนาคตให้ดีนะคะ Dream ก็มีแรงบันดาลใจดีๆเช่นกันค่ะ แรงบันดาลใจของ Dream นั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ การใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ คือโฟกัสตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ ไม่มัวแต่สนใจเรื่องคนอื่น ใช้ชีวิตตัวเองให้คุ้มค่า เมื่อเราหันกลับมาเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และจะขอบคุณตัวเองเสมอค่ะ ที่ทำให้ตัวเองใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าและมีความสุขขนาดนี้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ต่อให้วันนี้จะมีคนผิดหวังในตัวเรา เราก็ไม่ควรที่จะผิดหวังในตัวเองนะคะ หลายต่อหลายครั้งนะคะที่เราใช้ชีวิตในตามแบบที่เราชอบ แต่มันอาจจะไม่ถูกใจคนอื่น เราก็ลองย้อนมองกลับไปนะคะว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ มันทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า ถ้าไม่นะคะ จงใช้ชีวิตที่เราชอบได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ หากรักตัวเองต้องพาตัวเองออกจากพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย อย่าพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีมลพิษ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้กันบ่อยๆนะคะ บางคนนะคะก็เลือกที่จะหนี แต่บางคนก็ไม่รู้ว่าจะหนียังไง มลพิษมีหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษบนท้องถนน หรือว่าจะเป็นมลพิษทางสังคมที่มีการพูดจาทำร้ายกันบ่อยๆนะคะ เรานะคะเลือกได้นะว่าจะอยู่หรือว่าจะพาตัวเองไปในที่ปลอดภัยค่ะ ข้อสี่นะคะ อย่าลืมที่จะรักตัวเองและภูมิใจในตัวเอง ขอบคุณและขอโทษตัวเองเสมอนะคะ บ่อยครั้งที่เราทำผิดพลาดแล้วเราหลงลืมที่จะขอโทษตัวเอง ปลอบโยนตัวเองนะคะ ด้วยคำสั้นๆง่ายๆเลยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ นี่ก็คือกำลังใจที่สำคัญที่ออกมาจากตัวเราเอง อย่างน้อยๆนะคะ เราก็จะมีเวลานะคะ ที่จะได้ทบทวนด้วยว่าเราผิดพลาดตรงไหนต้องแก้ไขตรงไหนนะคะ เช่นเดียวกันกับการขอบคุณนะคะ เมื่อคุณทำอะไรสำเร็จสักอย่างนะคะ อย่าลืมที่จะขอบคุณตัวเอง เช่น ขอบคุณมากนะ เธอทำดีมากๆ เก่งมากๆ เก่งที่สุดเลย นี่นะคะก็เป็นคำที่ทำให้เรามีกำลังใจอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะคะ จากการถูกชมแล้วก็ถูกขอบคุณจากตัวเราเอง ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า หากเรานะคะเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ เราก็จะสำเร็จไปครึ่งทางแล้วค่ะ นี่เป็นคำพูดยอดฮิตเลย คนเรานะคะชอบคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ทำไม่ได้แน่ๆ ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำเลยสักนิดนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเชื่อมั่นในตัวเองและลองทำมันดูสักบ้างความสำเร็จนะคะ อยู่ที่เราเชื่อมั่นในตัวเราเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแรงบันดาลใจที่ดรีมมียกมา ห้า ข้อ สั้นๆ ง่ายๆ อย่างนี้มาให้ทุกคนได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับช่อง One Dream นะคะ ว่า Dream จะมีสาระดีๆ หรือว่าจะมีเทคนิคทริคดีๆอะไรนะคะมาแนะนำทุกคนอีกนะคะบ๊ายบาย สไตล์ดรีม One Dream ค่ะ จุ๊บ